สวัสดีจ้าพี่น้อง พี่น้องมามื้อนี้สิพามากินส้มมะม่วงพี่น้อง ส้มมะม่วงส้มมะม่วง นี่พี่น้องแจ่วเฮา ใส่ แก้วเลยมื้อนี้ เสียทีแต่ว่าบ่มีอัน บ่มีอันนั้นพี่น้อง ก็เอิ้นอิหยังนะ หอมแขกบ่มีหอมแขกใส่ หอมแดงต้องใส่หอมแดงเนาะพี่น้องเนาะมาบ่เว้าหลายใหญ่ค่ะ แจ่วสุดยอดพี่น้อง เสียทีแต่บ่มีอัน หอมอันนี้ใส่ หอมแดง บ่ได้ไปซื้อหอมแดง ก็เลยเป็นแจ่วธรรมดา ใส่ข้าวคั่วหอมๆ อืม มะม่วงเนี่ยมันบ่ส้มแรงปานใดพี่น้อง คืออันมะม่วงหยังแก้วขมิ้นอยู่บ่ แต่กินซื่อๆก็สิอมเปรี้ยวนิดๆ อมเปรี้ยวอมหวาน ก็สิเปรี้ยวบ่แรง มันสิแซ่บต้องเอาหอมแดงมาใส่ มาใส่หอมแดงลงไปนี่แซ่บ อืม หอมข้าวคั่ว ว่าผสมกับสมอยู่พี่น้อง อมเปรี้ยว อมเปรี้ยวอมหวาน อ่ะคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิไปกินต่อ ขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมค่ะ บ๊ายบาย